รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดูดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าหายหน้าหายตากันไปนาน
อืม
หลายเดือนเลย
ค่ะ
ค่ะ
กี่เดือนจำได้ไหม
สี่ได้ไหมคะ สักสี่เดือน
เออสี่แต่ไม่ได้ทำรายการนี้ประมาณห้าเดือน
ค่ะ
อืม
นะห้าเดือนเลยวันนี้ก็มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นก็คือดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลายคนถามกันเข้ามามากเลยนะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์จะเริ่มเมื่อไหร่นะ จะทำเมื่อไหร่นะ
ค่ะ
และมีบางคนที่ไม่รู้ด้วยอาจารย์หายไปไหน
บางคนงงเอ๊ะทำไมมีแต่พี่หน่อย
เออ บางคนงง เออ
นะคะ
แล้วทำไมอาจารย์ผมเป็นอย่างนี้ เออ คืออาจารย์ไปบวชมานะอาจารย์ไปบวชตั้งแต่ประมาณเดือนกันยานะครับ
ค่ะ
ไปบวชอยู่ที่ถ้ำวัวแดง จังหวัดชัยภูมิเลยนะ บวชก็ประมาณสี่เดือน แล้วก็เพิ่งลาสิกขามาเมื่อมกรานี้
ค่ะ
ค่ะ
นะ เสร็จกลับมาก็คิดถึงทุกท่านนะครับ ก็เลยมารีบทำดวงประจำปีก่อนเลย เพราะว่าหลายท่านก็ถามกันเยอะเลย
ค่ะ
พอไปดูใน ไลน์ แอดเนี่ยถามกันว่าปีเสือจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะ เสือดุไหม หรือเสือทอง
ปีนี้เป็นไงคะอาจารย์
นะ น้องต้าก็ยังมาถามเลยบอก
อ่า
ตกลงเสืออะไร
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหม
เพราะว่าได้ยินมาว่าบางคนบอกเป็นเสือดำ
อ่า
เสือทองสรุปแล้วเป็นเสืออะไรเสือ
เออเออเสือไม้เสือน้ำ เสืออะไรนะ
อ่า
อ่า เอาเป็นศาสตร์ของอาจารย์แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในปี สองห้าหกห้า นี้เนี่ย เรียกว่าจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วเป็นปีที่เรียกว่าเป็นความมงคลด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะ เลขห้านี่เขาเรียกว่าเป็นประธานสุภเคราะห์ เลขหกเนี่ยเขาเรียกว่าประธานโภคทรัพย์
ค่ะอาจารย์
นะ ห้าหกห้าคือสองห้าหกห้า
ถือว่าดีใช่ไหมคะปีนี้
ดีปีนี้เป็นปีที่ดีนะ
อ๋อ อ่ะ
และจะมีการเปลี่ยนแปลง ส่วนจะตอบคำถามว่าเสืออะไร อาจารย์จะบอกว่ามันเป็นเสือดุ
เสือดุ
อืม
ดุนี่ดีหรือไม่ดีคะอาจารย์
ดุร้ายแรง เออดุ
คือไม่ดีเหรอคะ
ดุร้ายแรงแต่จะทำให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมไง
อืม
อืม
เออ แต่ก็คืออันนี้ตอบคำถามก่อน
ค่ะ
เพราะหลายคนบอกเสืออะไร
ค่ะ
นะ ของอาจารย์ดูแล้วก็เป็นเสือดุ เรียกว่าเป็นปีแห่งความสุดขั้ว
ค่ะ
สองขั้วเลย
อืม
อ่า สองขั้วเลยนะ
คั่วอะไรคะอาจารย์
ดีก็ดีสุดไปเลย
อื
อืม
ม
แย่ก็แย่สุดไปเลย
เดี๋ยวมา
ค่ะ
เออ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
ลุ้นว่าลัคนาไหน
แล้วปีนี้เนี่ยเรียกว่าไอ้สุดขั้วสองข้างเนี่ยมันเป็นยังไง คือสมมุตินะ ถ้าแล้งมันก็จะแล้งเลย
ค่ะ
พอจะมีน้ำมันก็จะท่วมไปเลย มันจะเป็นอย่างนี้เลย มันไม่มีตรงกลางเลยปีนี้
อื
ค่ะ
นะ
ม
แล้งก็แล้งสุดๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มแล้งตั้งแต่กลางมกราเป็นต้นไป มกรากุมภาเนี่ยจะเริ่มแล้งกันแล้ว
ค่ะอืม
นะพอแล้งก็สุดๆ แล้วพอมีน้ำก็ดันท่วมเลยคราวนี้ เออหรือใครจะรวยก็รวยไปเลย
ค่ะ
เป็นเศรษฐีไปเลย
อ๋อ
ส่วนใครพลาดพลั้งก็จนเลย ปิด
อืม
อืม
บริษัทกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ซะแล้วว่ามีลัคนาไหนบ้างนะคะ
เออ มันเป็นขนาดนั้น อ่า นะ
อืม
แล้วก็มีหลายลัคนาที่จะดี
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูเจาะให้ทีละลัคนาเลยนะแต่คราวนี้เทปนี้เราจะลงใกล้ตรุษจีน
ค่ะ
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 นะ อาจารย์ก็เลยจะไปดูแบบดวงจีนมาให้ด้วย
อืมดีค่ะ
นะ ว่ามันเป็นยังไงเสือมันเป็นยังไง แต่ปีนี้นะครับเรียกว่าเป็นปีเสือดุ
ค่ะ
แล้วก็จะมีธาตุน้ำที่จะส่งกำลังให้นะ
อืมค่ะอาจารย์
คนที่เกิดปีลงท้ายด้วยเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ย จะดีที่สุดเลย
ปังปุริเย่เลยใช่ไหมคะ
ปู
เจ็ดแปด
อาจารย์
รีเย่
ยังไงคะอาจารย์
เออ อ่ะ สมมติสองห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อื
สองห้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ม
สองห้าหนึ่งแปด
ลง
อะไรเงี้ย
ลงท้ายด้วยเจ็ดแปด
ลงค่ะ
เจ็ดกับแปด
เป็นเป็นพศนะคะไม่ใช่คริสตศักราชใช่ไหมคะ
อ่านี่ครับว่า ดีอันดับที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะ มันเป็นยังไงคือขึ้นอย่างเดียวเลย
ค่ะอาจารย์
อืม
ล้นโอ่งล้นอ่างกันเลย
ค่ะ
นะ ล้นโอ่งล้นอ่างนะเพราะว่า
อันนี้เหลือกินเหลือใช้
พลังน้ำเขาจะส่งผล
ค่ะ
ค่ะ
นะ ให้คนที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยนะ จะดีมากๆขึ้นอย่างเดียว ขยายได้เหลือเก็บเติบโตอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
นี่คือดีอันดับหนึ่งนะ
ค่ะ
ดีอันดับสองก็คือคนที่เกิดปีลงท้ายด้วยเลขห้าเลขหก
สองพันห้าร้อยสิบห้า
อืม
สองพันห้าร้อยห้า
เออ อย่างนี้นะ
ยี่สิบห้าสามห้าสี่ห้า
ค่ะ
อ่าประมาณนี้
อย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
อืมค่ะ
เลขห้าเลขหกก็เขาเรียกว่าเต็มพอดี
ค่ะ ค่ะ
นะน้องต้าเนี่ยเกิดปีอะไร
ค่ะ
ยังไม่ให้ดู
สองห้าสามสามค่ะอาจารย์
สามสามยังไม่ถึงเดี๋ยวมาลุ้น
เลขสามเหรอ เลขสามใช่ไหมเอา พี่หน่อยเกิดปีอะไร
สองศูนย์
สองศูนย์เลขศูนย์
เดี๋ยวมาลุ้นว่าระหว่างเลขสามกับเลขศูนย์
เออ อันนี้เอากลุ่มดีก่อนนะ กลุ่มดีดีอันดับหนึ่งคือเจ็ดแปด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดีอันดับสองคือห้าหก
ค่ะ
ห้าหก
ดีอันดับสาม หนึ่งและสอง สองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ย สองห้าหนึ่งสอง อย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะ
อืม
นี่คือดีอันดับสาม ดีอันดับสามจะชุ่มชื่น ชุ่มชื้น นะน้ำเข้าไปเสริมพลัง
ชุ่มฉ่ำ อืมค่ะ
ค่ะ
โอเคไหม ที่เหลือคือ
<laughs> อดและอดอดปีนี้
ที่เหลือคือเปลี่ยนแปลงชีวิตจะเปลี่ยนแปลง
อ๋อเป็นช่วง
อาจารย์ไม่ใช้คำว่า
ค่ะ
เปลี่ยน
แย่หรือตกนะแต่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่มันจะเปลี่ยนยังไงก็คือให้ให้ถามตัวเองอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ่ะ
สมมุติ เลขเก้ากับเลขศูนย์
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอันดับที่หนึ่งเลย
อืม ค่ะ
เลขเก้ากับเลขศูนย์นะพี่หน่อยเลขอะไรนะ
ค่ะ เลขศูนย์
เลข
เลข
ค่ะ
ศูนย์ใช่ไหม
สูตรของพี่หน่อยค่ะ
ถ้าปีที่ผ่านมาคิดว่าตัวเองแย่ มันจะดี
แย่ อ๋อ
แต่ถ้าใครที่ปีที่ผ่านมารู้สึกว่ามันดี
อืม
จะแย่
มันจะแย่
อ๋อ
อืมมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะมันจะมันจะเป็นอย่างนี้แบบฟลิปฟลอปเลยนะมันจะเปลี่ยนไปอย่างนี้
ค่ะ อืม
นะเก้าศูนย์นะฉะนั้น
ค่ะ
นี่คือเปลี่ยนแปลงอันดับหนึ่งเลยชีวิตจะเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
แน่นอน นะถ้าพี่หน่อยคิดว่าไม่ดีนะปีนี้สงสัยเป็นเศรษฐีนี
อ่าแสดงว่า
อืม
นะ
ดี
<chuckles>
เออนะ
ค่ะ
สามสี่เปลี่ยนแปลงอันดับสอง
ค่ะ
นะ หน้าอะไรนะเลขสามเหรอ
เลขสาม
เลขสามค่ะอาจารย์
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไง
ค่ะ
ปีที่แล้วรู้สึกดีหรือ ไม่ดี
ไม่ดีค่ะอาจารย์
ไม่ดี ปีนี้มันจะดีเลย
อ
อ
เอื
ื
ม
อโอเคไหมใช่ไหม
มค่ะ
สาธุสาธุ
มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอออันนี้เขาเรียกว่าเป็นปีเสือดุที่
อืม
จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะในประเทศไทยเองก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดความวุ่นวาย นะ จะเกิดสงครามทางความคิด
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าแรงมากๆก็สงครามกลางเมืองได้เลยนะ
อื
อืม
มันขนาดนั้นเลยนะ
มค่ะ
ปีนี้ตรงกลางไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ไม่ตรงกลางอ่ะมันจะตีกัน
ไม่บวกก็ลบ
เออมันมันจะแบบสุด
ค่ะ
สุดขั้วเลยใช่ไหมคะค่ะ
ขั้วเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไป
ค่ะ
สุดขั้วสองข้างเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
นะแต่ใครฟังแล้วไม่ต้องตกใจนะเพราะอันเนี้ยมันคือดาวจรนะ
ค่ะอาจารย์
อืม
คำว่าดาวจรก็คือเป็นดวงดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าณปัจจุบันคือผมใช้โหราศาสตร์ไทยนะ
ค่ะอาจารย์
แต่เวลาที่เราจะดูกันเนี่ยให้เป๊ะเป๊ะเพราะเดี๋ยวบางท่านบอกโอ้ยไม่เห็นจะเหมือนเลยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
สาเหตุมันก็คือดวงดาวในชะตากำเนิดของแต่ละท่านเนี่ยมันไม่เหมือนกันในวันที่เราจุติเกิดขึ้นมาเนี่ย วิธีของโหราศาสตร์ไทยก็จะบันทึกไว้เลยว่าอาทิตย์กำเนิดอยู่ตรงไหนอาทิตย์จันทร์อังคารพุธมันโคจรอยู่ไหนมันจะ
อืมค่ะ
memory เก็บเอาไว้ทันทีอันนั้นเขาเรียกว่าดาวในชะตากำเนิด
ค่ะ
ถ้าใครอยากรู้เป๊ะเป๊ะเลยต้องทำยังไงครับต้า
ค่ะ ก็อย่างที่ต้าทำไปค่ะ ตอนนี้ต้าก็เอ่อจองตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์ไปแล้ว
ตรวจสุขภาพดวงเลยนะเออ
ค่ะ อืม
<laughs> ค่ะ
ดีมากเลยเพราะว่าอันนี้อาจารย์ก็ใช้หลักวิชา
ค่ะ
นะเรียกว่าจะตรวจนพเคราะห์เสวยอายุให้จะ
ค่ะ
อืม
ตรวจแบบละเอียดเลยเหมือนเหมือนเวลาเราปีหนึ่งเราตรวจสุขภาพสักครั้งหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจาะเลือดออกมาแล้วตรวจละเอียด
อาจารย์ อืม
อันนี้ตรวจสุขภาพดวงประจำปีก็จะตรวจละเอียดยิบเลย
อ่ะอย่างของหน่อยเนี่ยมันเป็นตกที่ศูนย์ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์บอกว่าดีมาก
ใช่เปลี่ยนแปลง
เราจะต้องมาเช็คว่าปีเนี้ย
ต้องเช็ค
ดวงเราดีแล้วต้องมีเพิ่มอะไร
ถ้ารู้ว่าจะดียังไงก็ต้องรีบเสริมเลยไง
ค่ะ อืม
ค่ะอืม
อ่าประมาณนี้นะต้องเรียกว่ามาตรวจสุขภาพดวงประจำปีกัน
แล้วก็ท่านที่ดวงไม่ดีก็อย่าลืมตรวจด้วยว่าไม่ดีเพราะอะไรนะคะเราถึงจะได้ไปแก้ยังไง
จะแก้ยังไง
อืมค่ะ
นะคะ
จะมีวิธีการบอกหมดนะ
ค่ะ
แล้วแล้วในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีเรียกว่าจะมอบวัตถุธาตุมงคลเป็นที่ระลึกนะเรียกว่า
ค่ะ อันนี้เรามีทั้งหมดสามแพ็กเกจไหมอาจารย์
พุทธคุณเก้าจะมอบให้
ค่ะค่ะ
นะแต่ไม่ได้มอบทุกแพ็กเกจนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ร้อนวิชานะเพิ่งเรียนวิชามาเดี๋ยวจะปลุกเสกให้แบบพิเศษ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี
ท่านใดอยากทราบแพ็กเกจนะคะมีกี่แพ็กเกจแล้วก็เท่าไหร่บ้างนะคะติดต่อมาที่ ไลน์ at opendown หรือว่าติดต่อที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ มีจำนวนจำกัดนะคะรีบๆนะคะเดี๋ยวหมดก่อนนะ
ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์ พร้อมรับวัตถุธาตุมงคลที่ระลึกเสริมชะตาตลอดทั้งปีเจริญพุทธมนต์และบรรจุพลังพุทธาคมพิเศษจองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ at opendown หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับดวงในปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีการเคลื่อนที่ของดวงดาวเนี่ยปกติถ้าดวงประจำปีเนี่ยผมจะใช้ดาวแค่สี่ดวง
ค่ะ
นะแค่สี่ดวงนะดาวใหญ่ก็จะมีดาวมฤตยูจะอยู่ในราศีเจ็ดปี
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสจะอยู่ในราศีหนึ่งปีดาวพระเสาร์จะอยู่ในราศีเนี่ยสองปีครึ่งแล้วก็ดาวพระราหูนะปกติจะใช้สี่ดวง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ปีสองห้าหกห้าเนี่ยมันมีความพิเศษ
ยัง
มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความรุนแรงนะแล้วเกิดการเปลี่ยนขั้ว
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนขั้วอย่างเมื่อกี้ที่บอก
ค่ะ
ดีก็จะแย่แย่ก็จะดี
อืม
นะมันจะมีอีกสองดวงเพิ่มขึ้นครั้งนี้จะใช้หกดวงก็คือจะมีดาวพระอังคาร
อืม ค่ะ
เพิ่มเข้ามา
ค่ะ
อ่าแล้วก็ดาวพระเกตเพิ่มเข้ามานะอัน
ค่ะ อืม
อืม
นี้ดาวพระอังคารกับดาวพระเกตเนี่ย จะเป็นตัวแปรสำคัญเลย
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับเพราะดาวมฤตยูนะอยู่เจ็ดปีเนี่ยจะมีการ เปลี่ยนราศีคือย้ายราศีนะ
อืม
ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดกันยาฉะนั้นชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยที่เคยบอกว่าโอ้โหดาวมฤตยูอยู่ในดวงชะตามาเจ็ดปีแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงผกผันคราวนี้เตรียมเพได้เลยดาวมฤตยูจะย้ายแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีดาวพระราหู
ค่ะ
จะย้ายวันที่ยี่สิบเก้ามีนา นะย้ายนะคือเคยได้ยินไหมราหูเข้าอย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์
หนักไหมต้า
หนักค่ะ <laughs> หนัก
หนักไหม
อาจารย์ระหว่างราหูราหูกับพระเสาร์อันไหนหนักกว่ากัน
ถึงกระเซเลยนะต้า ใกล้เคียงกันเลยล่ะ
อื
โอ้พอๆกัน
นะเออ
ม
สะบักสะบอม
ถามต้าเซเลยไหม
ล้มเลยค่ะ
พี่หน่อยเซไหม
โอ้ยหน่อยแบบว่า
เออนะ
ค่ะ
สองคนที่หัวทิ่มกันไปเลยนะเออคนนี้พระเสาร์เข้า
สะบักสะบอม อ่า
คนนี้ราหูเข้าเออ
ถึงถึงถามว่าระหว่างบางคนบอกว่าราหูจะดูไม่รุนแรงเท่ากับพระเสาร์
ก็ ก็เซทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออนะฉะนั้นคราวนี้ ดาวพระราหูที่เดิมอยู่ที่ ราศีพฤกษ์นะจะย้ายไปที่เมษ
ค่ะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเมษตกใจว่าเอ้า ดาวมฤตยูเพิ่งย้ายแล้วราหูจะมาเข้าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่ะก็เดี๋ยวฟังกันนะครับแล้วก็จะมีดาวพระพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์ก็จะย้ายอีกเหมือนกันแปดเมษาจะย้ายไปอยู่ที่มีน นะตรงเนี้ยมันมันจะมีความเปลี่ยนแปลงฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสองครั้ง
ค่ะอาจารย์
สองครั้งเลยนะฉะนั้นเตรียมตัวใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อยู่เคยติดตามกันมาตลอดอาจารย์บอกให้เตรียมซื้อหุ้นเดือนไหนครับ
มีนาค่ะ
อืมจ้องไว้เลย
<laughs> นะเอาจำให้ดีนะ
ค่ะ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรุนแรงเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบสองมีนา ถึงสิบสี่เมษายน
อืมค่ะ
ฉะนั้นช่วงมีนากับเมษาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วในครั้งเนี้ย ใครที่เตรียมซื้อหุ้น ก็มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลย
อันเลยนะอาจารย์
ช้อนเก็บ
จัดเต็มเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> มันอาจจะตกกันทุกทั้งกระดาน
อันนี้ ทุกลัคนาไหมอาจารย์
ทุกลัคนาอันนี้ทุกลัคนาอยู่
ค่ะ
อ๋อมีแนวโน้ม
อันนี้กำลัง
อืม
เป็นในทางที่ดี
อันนี้พูดพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงก่อน
ค่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์
นะความรุนแรงนะครับ มันจะเกิดช่วงเดือนมีนากับเมษาโดยเฉพาะวันที่ยี่สิบสองมีนาถึงสิบสี่เมษาอันนี้ก็เรียกว่าอังคารแรงนะส่งกำลังนะแล้วพระอังคารเนี่ยไปเจอกับพระเสาร์พอดี
ค่ะ ค่ะ
นะเจอกับพระเสาร์พอดีมันมันอยู่ในช่วงแรงมากแล้วพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ด้วยนะ อีกช่วงหนึ่งแรงแรงหนักหนักนะ กรกฎากับสิงหา
กลางเดือนกลางปี
จะแรงสองช่วง
อืม
นะแรง
ค่ะ
ค่ะ
สองช่วงคำว่าแรงมันก็จะแรงหลายด้านเลยนะแรงหลายๆด้านเลยความวุ่นวาย ภัยพิบัติอะไรต่างๆนานานะครับโดยเฉพาะในช่วงสิบแปดกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหา
ค่ะ
นะอันนี้จะแรง
ค่ะ
นี่นี่คือช่วงแรงนะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่ชมคลิปอยู่ก็เตรียมตัวนะเตรียมตัวอะไรก็คือในช่วงเวลานั้นก็สงบจิตสงบใจอยู่บ้านหรือไม่
ค่ะ
สวดมนต์นั่งสมาธิ
ก็ไป เออไปปฏิบัติธรรมเลย
ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยนะเพราะมันเป็นช่วงที่
ทำบุญ ค่ะ
แรงมาก
ค่ะ
นะแรงในรอบแปดสิบสี่ปี
โอ้โ
แปดสิบ
นะ
ห
สี่เลยเหรอคะอาจารย์อืม
แปดสิบสี่คือตำแหน่งตำแหน่งของดาวพระเสาร์กับดาวมฤตยูเนี่ยถ้าจะมาอยู่กันแบบนี้ตั้งฉากกันแบบนี้อีกเนี่ยมันมันต้องรออีกโอ้ไม่รู้กี่ร้อยปีนะแต่ในตำแหน่งตอนนี้ดาวพระเสาร์
ค่ะ อืมค่ะ
ไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีมังกร
ค่ะ
นะดาวมฤตยูไปอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยมันตั้งฉากกันดาวมฤตยูก็เปรียบเสมือน
ค่ะอาจารย์
เป็นดาวบับเคราะห์นะส่งผลทางร้ายอย่างเงี้ยนะครับส่งผลทางร้ายดาวพระเสาร์ก็เรียกว่า
ค่ะ
ให้ผลที่หนักหน่วงนะในเรื่องของความทุกข์อย่างเงี้ยนะดาวพระราหูเองก็ให้ผลที่ เรียกว่าความหลงความมัวเมาลุ่มหลงรุนแรงเสียใจอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เออหนักไปก็ได้ <laughs> พอมีบ้างนะ อ้าว อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะ ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้แต่ละลัคนาจะเป็นยังไงนะ พอดาวเหล่านี้เขาขยับเขยื้อนกันแล้ว ในช่วงเวลาที่ผมบอกไปเนี่ย สองจังหวะเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตจะเปลี่ยนเลยนะ ชีวิตจะเปลี่ยนเลยนะ
อืมค่ะ
เปลี่ยนยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ก่อนที่เราจะไปดูดวงนะคะ
ในแต่ละลัคนา
ในแต่ลัคนา สิบสองลัคนา
ค่ะ
อืม
อ่า ลัคนากับราศีมันมีความแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ตารู้ไหม
ไม่รู้ค่ะอาจารย์
ไม่รู้เลยเหรอ
ค่ะ
คืออย่างนี้ ราศีเนี่ยเราก็จะดูที่เดือน เดือนเกิด
ค่ะ
อย่างต้าเกิดเดือนอะไร
ค่ะ ตุลาค่ะอาจารย์
ตุลา
ค่ะ
ถ้าระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา ก็จะบอกว่าเป็นราศีตุล
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
แต่ถ้าผูกลัคนา ผูกลัคนานะ เราจะต้องใช้ห้าอย่าง วันที่เกิด ปีเกิด
ค่ะ
เวลาเกิด สถานที่เกิด วันที่เกิด
ค่ะ
อย่างนี้เลย
อืม
ห้าอย่าง
ค่ะ
มันจะมีความแม่นยำกว่า อย่างของต้าเนี่ย พอผูกลัคนาปุ๊บ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นพิจิก
อืมค่ะ
เห็นไหม
ซึ่งไม่ใช่ตุล
อาจารย์
เห็นไหม แต่ถ้าต้า
อ๋อค่ะ
อ่า
ถ้าต้าไปดูตุล
ค่ะ
เนื้อหาของตุลกับเนื้อหาของพิจิก มันอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่า
นี่คือคำว่าลัคนา
อืม
บางคนเข้าใจผิด
อืม
ค่ะ
บอกว่าตุลดวงไม่ดี พอมาดูของเขาปุ๊บ
อืม
อ้าว ดวงดีนี่มาดูที่ลัคนา
อืมนั่นแหละ นี่คือ
อืมค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราจะดูเนี่ย เราก็เลือกดูที่ลัคนา
ค่ะ
จะมีความแม่นยำ
ค่ะ
เพราะว่าการผูกลัคนาเนี่ย ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เราจะยึดอาทิตย์กำเนิดเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
นะ วันที่เราจุติเกิดเนี่ยแหละ วันที่เราเกิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ลืมตาดูโลกปั๊บ ดวงดาวอยู่บนท้องฟ้ายังไงก็จะ memory เอาไว้
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือเรียกว่าดาวในชะตากำเนิด
ค่ะ ท่านใด
ค่ะ
เราเลยต้องใช้วันเดือนปีเวลาสถานที่
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนี้เลย
เออ ท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนา อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ Open Down ก็ได้ สอบถามเข้ามาหรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ
อืม พิมพ์ใต้คอมเมนต์อืม
ส่งมา สาม อย่างด้วย ห้า อย่างด้วยกันด้วยนะคะคือ
อืม
วันที่เกิด เดือนเกิด ปีพศเกิด เวลาเกิด หรือว่าจังหวัดด้วยก็ได้
อ่า สถานที่เกิด
อันนี้ ให้ครบ ห้า อย่างนะคะเดี๋ยวทาง
อืม
อืม
แอดมินหรือว่าทางทีมงานเราจะดูให้
จะดูให้ฟรี
ค่ะ
ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ่า
เพราะว่าถ้าดูในราศีจะไม่มีความแม่นยำ แต่ถ้าเป็นลัคนาจะแม่นยำกว่านะคะ
อ่า อ่า คราวนี้มาดูว่าดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไง
ค่ะ
มาติดตามชมกันเลยครับ ลัคนาสถิตพฤษภปี สองห้าหกห้า นะครับ ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ย ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนเลยนะ
ค่ะ
เปลี่ยนเส้นทางก็ได้ เปลี่ยนแบบก้าวกระโดด
ค่ะ
นะ แล้วชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ย บางคนอาจจะมีความกังวล พอได้ยินว่าดาวมฤตยูจะมาเข้ากลุ่มลัคนาในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย
ค่ะ อืม
นะ เพราะเห็นตัวอย่างจากราศีเมษ
ค่ะ
ที่แบบโอ้โหมฤตยูเข้าไปเจ็ดปีแล้วชีวิตผกผันขึ้นลง
ฟังชื่อก็น่ากลัวแล้วนะมฤตยู
เออนะแต่จริงๆแล้วคือต้องบอกไว้อย่างนี้ มันไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิด
ค่ะ
นะ
อืม
บางคนที่มฤตยูเข้าไปแล้วนะ เปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐีก็ได้
อืม
ถ้ามันมีดาวที่ส่งให้คุณซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมฤตยูเข้าก็เป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล
งั้นเรามาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์เรื่องการเงิน
ครับ การเงินเนี่ยคนถามกันเยอะสุดแล้วนะ
<chuckles>
ภาพรวมของการเงินในปีนี้นะชาวลัคนาราศีพฤษภนะให้ท่านไปเช็คตัวเองก่อนเลย
ค่ะ
ถ้าปีหกสี่รู้สึกว่า มันมีแค่ไหนนะ
ค่ะ
ปีหกห้าดีขึ้นแน่นอนดีมากกว่าเดิมอะนะใครที่แบบฝืดๆอยู่พอปีหกห้ามันก็จะลื่นมันจะดีแล้วมันจะเพิ่มขึ้นด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าคนปีที่แล้วเนี่ยรวยมากเลยอาจารย์
อืม ก็รวยขึ้นอีกอ่าอันนี้เขาจะ
อ๋อ
อืม
แบบขึ้นเออแบบขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
และก็ต้องไปดูแบบที่อาจารย์บอกลงปีอะไรด้วยลงเลขอะไรด้วยนะไปดูกันอีก
ค่ะ
ค่ะ
ทีและหลังจากวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเป็นต้นไปนะจะมีโอกาสได้เงินก้อน
ค่ะ
ได้คอมมิชชั่นได้เงินจากการทอนก็ได้นะคำว่าทอนรู้จักไหมทอน
ไม่รู้จักค่ะ <laughs> เป็นยังไง
อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่
<laughs>
คะ
และได้ผลตอบแทน
มีโปรเจกต์ ได้เงินทอนนะใครที่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เล่นการเมืองใครทำอย่างนี้
ค่ะ
เออเดี๋ยวเขาใกล้เลือกตั้งกันด้วยนะมีโอกาสด้วยนะหรือจะมีโอกาสคือใช้ชื่อเสียงใช้อำนาจใช้ยศตำแหน่งใช้
อ๋อ ค่ะ
อืมค่ะ
เครดิต นะที่คนอื่นแข่งขันด้วยไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าการมีชื่อเสียงนี่แข่งขันกันยากนึกออกไหมหรือความมีเครดิตก็แข่งไม่ได้
ค่ะ
ตรงนี้จะนำมาซึ่งเงินทอง
ค่ะ
อืม
เช่นแค่มียศมีตำแหน่ง
อืม
ไปขอกู้ธนาคารเขาก็เชื่อก็ให้ตังค์อะไรอย่างนี้อ่านี่คือเรื่องการเงินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วการเงินขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์สามารถลงทุนได้ไหมคะ
สบายมากนะ
อืม
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ค่ะ
ใครที่การเงินดีดวงดีนะก็จะต้องเงินต่อเงินนะ
ค่ะเงิน
เงินต่อเงินเช่นไปอยู่เบื้องหลังไปขอเป็นหุ้นลมอย่างที่อาจารย์บอกใช้เครดิตใช้ชื่อเสียงไปเป็นหุ้นลมไปใช้เงินลงทุนให้คนอื่นออกหน้าตัวเองไม่ต้องทำอะไรเอาเงินไปบริหารเงินนะหรือจะไปเทรดค่าเงินเทรดหุ้นต่างๆจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะใช้ยศตำแหน่งตรงนี้
ค่ะ อืม
สร้างเป็นผลตอบแทนได้เช่นกัน
ค่ะ
นะดีมากเลยอันนี้นะครับ
เงินก็ดีแล้วลงทุนก็ดีแล้วค่ะอาจารย์แล้วการงานของราศีพฤษภล่ะคะ
อ่า ต่อไปเรื่องของการงานนะการงานนะครับใครอยากเปลี่ยนธุรกิจอยากเปลี่ยนแปลงอยากออกจากงาน
ค่ะ
ให้ลุยเลย
อืม
นะเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลย
ค่ะ
นะไปเปลี่ยนธุรกิจลงทุนธุรกิจใหม่ลุยได้ทันที
ค่ะ
นะหรืออะไรที่เราจะไปอยู่เบื้องหลังอย่างนี้นะไปช่วยสนับสนุนช่วยธุรกิจหรือทำอะไรที่มันลงทุนน้อยแต่ได้ผลตอบแทนแบบคุ้มค่าเกินคุ้มมหาศาล
ค่ะค่ะ
หรือจะไปเทคโอเวอร์บริษัทจะไปซื้อบริษัทอะไรเงี้ยเอามาทำสมมติบริษัทนี้เขากำลังจะเจ๊งเราเอาเงินเล็กน้อยบางส่วนไม่กี่ล้านเข้าไปเทคโอเวอร์แต่ทำเงินได้หลักร้อยอะไรเงี้ยหลัก
อืม ค่ะ
ค่ะ
ร้อยล้านโดยเฉพาะนะใครที่จะทำงานสายสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
การแพทย์คลินิกอะไรเงี้ยนะโอ้จะดีมากเลยทำเงินมหาศาลเพราะดาวพระพฤหัสอิทธิพลของดาวพระพฤหัสนะจะย้ายราศีในวันที่แปดเมษายนเนี่ยมาอยู่
อืม
ค่ะ
ในเรือนลาภะ ลาภะก็เปรียบเสมือนโอกาสดาวพระพฤหัสเนี่ยก็เป็นตัวแทนทางการแพทย์ได้นะการแพทย์หรือวิชาการอะไรต่างๆถือว่าดีมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ้าวแล้วด้านความรักล่ะคะอาจารย์
อืม
อืม ความรักนะอ่าคราวนี้ความรักรักหวานชื่น
อ่ะ ค่ะ โอ
แต่ด้วยค้วามที่ดวงมันขึ้นนะมันจะมีเสน่ห์มากนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีเสน่ห์คนมาขายขนมจีบเต็มไปหมดเลยนะโดยเฉพาะคนที่มีคู่และไม่มีคู่นะ
อืม
ค่ะ
จะมีคนมาขายขนมจีบเต็มไปหมดฉะนั้นคนมีคู่ระวังผิดศีล
ต้อง
อืมค่ะ
นะอย่าให้ผิดพลาดแล้วกันนะ
ระวังเนาะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคนไม่มีคู่ก็เลือกได้ตามใจชอบเลย
อ่ะความรักดีแล้วมาดูว่าสุขภาพค่ะสุขภาพเป็นไงคะ
สุขภาพเนี่ยนะครับคราวนี้มันเป็นสิ่งที่ผมก็ต้องเป็นกังวลแทนเลย
ค่ะ
ดาวมฤตยูเนี่ยเปรียบเสมือนดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
เข้ามากลุ่มลัคนา
ค่ะอาจารย์
อิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยที่จะเข้ามากลุ่มลัคนาแต่เข้ามาสั้นๆนะแล้วก็ถอยกลับไปฉะนั้น พอถอยกลับไปแล้วเดี๋ยวเดินหน้ากลับมาใหม่แล้วอยู่ยาวเจ็ดปีเลยคราวนี้
ค่ะ
โอ้โฮ
ดาวมฤตยูเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เกิดโรคแปลกๆหาสาเหตุไม่ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะบางทีหมอตรวจบอกเป็นปกติแต่ตัวเราอะรู้สึกว่ามันไม่ปกติ
ค่ะอาจารย์
อย่างเงี้ยนะแต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวล
อืม
เพราะอะไรเพราะอันนี้มันยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิด
ค่ะ
อันนี้มันเป็นดาวจรแต่
ค่ะ
ค่ะ
บางทีดาวมฤตยูเข้าไปแล้วอาจจะดีเลยก็ได้
อันนี้แนะนำ
นะ
อืม
เลยอาจารย์
เออ
อย่าลืมมาตรวจนะคะสุขภาพดวงประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
เออถ้าให้ชัวร์ถ้าให้ชัวร์นะ ถ้าให้ชัวร์ว่าพอฟังแล้วกังวลให้ชัวร์ก็ต้องตรวจอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เพราะบางโรคอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันเช็คไม่ได้นะคะต้องมาเช็คดวงชะตาเท่านั้นนะคะเออ
อ่านะ อ่าต่อไปโชคลาภ
อ่ะโชคลาภค่ะ
โชคลาภนะมีความโดดเด่นมีโอกาสได้มรดกตกทอดนะหรือได้เงินจากหุ้นได้เงินจากคอมมิชชั่นเก่าอะไรต่างๆนานานะครับเรียกว่าเจ้าเรือนลาภะเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีคือดาวพระพฤหัสเนี่ยนะคนที่ชอบเสี่ยงโชคคนที่ชอบลงทุน
ค่ะ
มีโอกาสดีมาก
อันนี้ก็ต้องมาเช็ค
เออ
ตรวจสุขภาพดวงเหมือนเดิมมาเช็คดูว่าโชคเราอ่ะเดือนไหน
เดือนไหนจะทุ่ม
ค่ะ
บางคนมันสิบสอง
เออ
สิบสองเดือนนะมันไม่รู้เลย
เออเดือนไหนจะทุ่มเต็มที่ใช่ไหมเอออย่างเงี้ยมันก็
อ่า อันนี้ต้องเช็คเหมือนกันนะคะ
มันก็เช็คได้นะครับ
อ่ะต่อไปค่ะ
อ่า
ปรับดวงเสริมชะตายังไงให้มันเฮงให้มันปัง
ปรับดวงเสริมชะตานะครับใน
ค่ะ ค่ะ
ภาพรวมของชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยผมอยากเน้นในเรื่องของการทำบุญไถ่ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กได้
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับและก็สวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาอุทิศบุญให้ถูกต้องให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูที่จะเข้ามากุมลัคนาเนี่ยมันก็มีผลนะในทางร้ายได้
ค่ะ อือฮึ
อืม
ฉะนั้นเราก็ไถ่ชีวิตอะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ชัวร์ก็ต้องตรวจสุขภาพดวงประจำปี
เพราะว่าลัคนาเมษที่เราทายไปว่าให้ถวายน้ำ
อืม
มาพฤษภเป็นการไถ่ชีวิตไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องมาเช็คดวงว่าตรวจดวงสุขภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างของปีนี้ใช่ไหมคะอืม
เออมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน อืม อืม แล้วถ้าอยากดูอีกให้มันครบๆนะ
ค่ะ
ผมเตรียมเอาไว้เรียบร้อยนะ ดวงดีเกรด A บวกประจำปี
อืม เพิ่มเข้าไปอีก เน้นย้ำไปอีกที
เออเกรด A บวกเลยนะ ไม่ A ธรรมดานะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
และก็มีโชคใหญ่เงินทับตัวประจำปี สองห้าหกห้า
อืมค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการโชคลาภต้องการ
เออ อย่าลืมไปติดตามกันในช่อง
เอออันนี้อย่าลืมเลยนะคะ
อ่าลงให้แล้วรีบไปดูกัน
ค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมรายการที่ช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ และก็ใหม่ๆทางช่องของเราด้วยค่ะ
และนอกจากนี้นะคะสามารถติดตามกดไลค์ได้ที่ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมค่ะสองค่ะจะเป็นเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะคะและสามค่ะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม ดอท เน็ต ค่ะซึ่งในเว็บไซต์นี้นะคะก็จะมีประวัติความเป็นมาค่ะและก็รวมถึงบทสวดคาถาต่างๆด้วยค่ะ
ใครที่อยากพูดคุยกับผมนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ทุกวันเลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะเป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะ
ค่ะ
ใครจะถามเรื่องธรรมะ ใครจะถามเรื่องอะไรได้ทุกเรื่อง ยกเว้นดูดวง ถ้าบอกว่าดวงเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวมาดูกันในไลฟ์ทุกวันเสาร์
ค่ะ
ค่ะ
สิบโมงถึงเที่ยงผมจะมีไลฟ์แล้วก็จะมีดูดวงฟรีกันด้วยนะ แล้วผมฝากไว้อีกช่องหนึ่งช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ อันนั้นจะเป็นเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะ ผมจะอธิบายธรรมะธรรมะปฏิบัติ สอนวิธีนั่งสมาธิวิธีทำฌาน รวมไปถึงงานบุญต่างๆนี้จะแยกเรื่องกัน เรื่องโหราศาสตร์ก็จะอยู่ที่ช่องนี้นะครับ ส่วนถ้าจะเป็นเรื่องธรรมะจะอยู่ที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพ ก็อย่าลืม
ค่ะ
ไปกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ลงให้ทันทีนะครับ ท่านจะได้รับชมได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ